สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจจะมามังงะเรื่องราชันย์ผู้โดดเดี่ยวในตอนที่ สามสิบหก กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ เจ้าเป็นใคร เจ้าทำอะไร อย่าแตะต้องภรรยาของข้าคุณชาย ความคิดพวกเจ้านี่ถูกกระทำเช่นนี้ก็สมควรแล้ว เจ้าพูดอะไรน่ะ มนุษย์ที่ทำตัวเช่นสุนัขคุยกันคงไม่รู้เรื่อง เขาคิดจะฆ่าพวกเรา เจ้ายังจะมาด่าพวกเราอีกหรือ ถ้าหากเขานำโจ๊กที่มีหินปะปนอยู่มาจริงๆ แล้วก็จะยังมาด้วยตัวเองทำไมเล่า ไม่เกรงกลัวว่าใครจะด่าว่าเขาหรือ นี่ ใครจะไปรู้เล่าว่าเขาคิดยังไง กลับกันพวกเราเจอหินในโจ๊กนี่แน่นอนว่าก็ต้องคิดบัญชีกับเขาสิ เจ้าหมารับใช้ออกมาอธิบายให้พวกเราฟังซิ ใช่ นี่ข้าไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ท่านนี้กับเจ้าข้านี่ข้ารับใช้นี่เป็นพวกเดียวกัน จับเขาไปลงดาบก่อนเลย ฝ่าบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมสถานการณ์ด้านล่างโกลาหลวุ่นวายอาจจะเป็นอันตรายถึงท่านได้ พวกเขาน่ะหรือคิดจะทำร้ายข้า ฝ่าบาทแน่นอนมีอำนาจทางทหารล้นฟ้า แต่เกรงว่าหากท่านลงไปอารมณ์ของพวกเขาก็จะยิ่งรุนแรงขึ้นอีก สถานการณ์จะยิ่งเลวร้าย เรียกผู้ว่าการโหลนมาที พูดกันดีๆ พูดกันดีๆ อย่าทำร้ายประชาชน อาหารล้วนเป็นฝีมือของผู้ว่าการโหลน ไม่ทราบว่าผู้ว่าการโหลนมีอะไรจะพูดหรือไม่ นี่นี่เป็นอาหารพระราชทานที่ราชทูตของฝ่าบาทส่งมาให้กระหม่อมไม่บังอาจแตะต้อง กระหม่อมรับรองเลยว่าเดิมทีของมายังมาอย่างไรกระหม่อมก็นำมาอย่างนั้น ที่ส่งมาเป็นข้าวสาร แต่ตอนนี้ต้มกลายเป็นต้มจนกลายเป็นโจ๊ก จะไม่แตะต้องได้อย่างไรล่ะ ในโจ๊กมีเศษหินอยู่มากมาย ข้าก็เห็นว่าเจ้าไม่ได้ตาบอด ทำไมตอนที่นำมาถึงไม่เห็นล่ะ เรื่องนี้ไม่ทราบว่าใครรับผิดชอบ ยังไม่รีบไปตรวจสอบอีกหรือ หาคำอธิบายมาให้ทุกคนเดี๋ยวนี้ ขอรับ ท่านผู้ว่าการฝ่าบาทเรียกเข้าพบ ได้ ข้าจะไปเดี๋ยวนี้ ทำไมนานขนาดนี้แล้วยังไม่ยังยังปราบจลาจลไม่ได้อีก พวกเขามีจำนวนมาก อีกทั้งจะลงมือกับผู้ประสบภัยก็คงไม่ดี โอ้ไม่เอาใหม่นะคะ พวกเขามีจำนวนมาก อีกทั้งจะลงมือกับผู้ประสบภัยก็ไม่ดี ดังนั้น แต่ถ้าหากทหารของเจ้าทำร้ายแม้แต่เส้นผมประชาชน ข้าจะลากเขามาถาม ข้าจะลากเจ้ามาถาม พะยะค่ะ ตอนนี้กระหม่อม กระหม่อมจะเตรียมคนไปจัดการเรื่องวุ่นวายนี้ทันที แยกย้าย อย่าเข้ามาวุ่นวายตรงนี้ เรื่องวันนี้พวกเราจะมีคำอธิบาย ให้พวกเราไปก็ได้ ภายในสามวันต้องอธิบายให้พวกเราฟัง ไม่อย่างนั้นพวกเราจะไปก่อความวุ่นวายที่กะที่ว่ากันทุกวัน มีบางคนถูกเงินซื้อไปแล้ว แถมยังกอบโกยเงินหลวงอีก เจ้า ซีด ไม่ต้องสามวันหรอก ข้าส่งคนไปต้มโจ๊กใหม่แล้ว อยากจะกินให้อิ่ม อีกสองชั่วโมงชั่วโมงนี้ก็มาใหม่ ข้าพอรู้การแพทย์ หากมีโรคเจ็บไข้อะไรมาหาข้าได้ ไม่มีไม่มีค่ารักษา ใครจะไปรู้ล่ะว่าท่านจะวินิจฉัยผิดหรือเปล่า เช่นนั้นข้ารักษาเจ้าให้ตายก่อนเลยดีหรือไม่ เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ อ่านได้ที่ Facebook นะคะ คือแอดอ่านจะอ่านผิดเยอะหน่อยนะคะ ก็ขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ